สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของกีฬาเอเชียนเกมกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ก็การแข่งขันเอเชียนเกมเนี่ยกำลังแข่งกันอย่างดุเดือดเลย แล้วก็จีนไม่ต้องห่วงนะครับชิงแล้วก็ได้เหรียญทองไปเยอะมากๆเลย คืออย่างที่เราทราบกันดีครับว่าเมื่อช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงต้นปีก็จะมีซีเกมก็เป็นซีเกมที่กัมพูชานะครับแหมแล้วกัมพูชาเนี่ยทางฝั่งเขาก็ไม่ใช่ตัวนักกีฬาหรอกเป็นทางฝั่งโซเชียลนะครับว่าโอ้ยจะเป็นเจ้าเหรียญทองหรือว่าอะไรให้ได้โดยการโอนสัญชาตินักกีฬามาเยอะแยะมากมาย แต่จริงๆเขาก็ได้เหรียญไปเยอะกว่าที่เคยเป็นนะครับด้วยฝีมือของนักกีฬาโอนสัญชาติ แต่ว่าเจ้าซีเกมเนี่ยก็คือเวียดนาม ซึ่งก็ต้องบอกว่าโกยเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว มันก็มีการวิเคราะห์กันนะครับว่าเอ๊ะทางกัมพูชาเนี่ยเอื้อให้เวียดนามในบางรายการหรือเปล่า เพราะว่าอยากจะตัดเหรียญทีมชาติไทยก็เอื้อให้ทางเวียดนามบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ทราบได้แต่เวียดนามเนี่ยก็จะเก่งในกีฬาสากลในหลาย ๆ ประเภท โดยเฉพาะว่ายน้ำอย่างวูซูถึงแม้จะไม่ใช่กีฬาที่บรรจุในโอลิมปิก แต่ว่าก็เป็นกีฬาที่มีในเอเชียนเกม ซึ่งเวียดนามก็ทำผลงานได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีหลายประเภทที่เขาเนี่ยพอๆกับไทย แต่ว่าในระดับอาเซียนเนี่ยเขาอาจจะดีกว่าในระดับอาเซียนนะครับก็แต่ก็คือพอไปถึงในระดับเอเชียนเกมก็อาจจะไม่ได้เหรียญแต่ว่าจริงๆแล้วโดยรวมกีฬาในเอเชียนเกมของเราก็อย่างที่เห็นนะครับว่าดูดีกว่าเลยโดยที่กีฬาที่เราทำได้หรืออะไรเงี้ยเราก็ทำได้ตามเป้า ก็อย่างที่บอกนะครับว่าบางอย่างของทางเวียดนามที่เป็นกีฬาที่อาจจะบรรจุในเอเชียนเกมเนี่ยเขาทำได้ดีเขาดูเด่นในอาเซียนแต่ว่ายังไปไม่ถึงเหรียญทอง เพราะว่ายังมีจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรืออะไรขวางอยู่ พอมาแข่งกันในเอเชียนเกมปุ๊บเอามาดูเหรียญปุ๊บอ้าวไปบอกปรากฏว่าไทยเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่านะครับก็เรียกว่ารอบนี้เจ้าอาเซียนล่าสุดก็คือเวียดนามแล้วก็กัมพูชา <laughs> แชมป์จักรวาลนะครับก็ไม่เห็นฝุ่นเลย หากเรามาดูกลุ่มประเทศอาเซียนที่แข่งในเอเชียนเกมครั้งนี้ก็จะปรากฏว่าไทยนำเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของเหรียญทองครับ8เหรียญทอง3เหรียญเงิน9เหรียญทองแดงเลยทีเดียวขณะที่อินโดนีเซียก็ต้องบอกว่ามาตรฐานของเขาเรื่องของกีฬาที่เป็นสากลนิดนึงหรือกีฬาในเอเชียนเกมก็ยังถือว่าดูดีครับ3เหรียญทอง3เหรียญเงิน10เหรียญทองแดง รองลงมาเป็นสิงคโปร์ครับ2เหรียญทองมาเลเซีย1เหรียญทองเวียดนามก็ไม่ธรรมดานะครับ1เหรียญทอง2เหรียญเงินแล้วก็11เหรียญทองแดง ฟิลิปปินส์ก็มีเหรียญเงิน6เหรียญทองแดงบรูไนก็ยังมีนะครับ1เหรียญเงินลาวมี2เหรียญทองแดงขณะที่เมียนมายังไม่มีครับติมอร์เลสเต้ก็ยังไม่มีแล้วก็กัมพูชาก็ยังไม่มีก็ต้องบอกว่าในเรื่องของกีฬาที่ ใช้ในการแข่งขันเอเชียนเกมหรือโอลิมปิกเกมเนี่ยเราก็จะดูดีแล้วก็ดูเด่นกว่าแต่ถ้าพูดถึงกีฬาทั่วไปในการแข่งขันซีเกมเนี่ยก็ อาจจะเป็นเวียดนามที่สูสีกับเรานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีกีฬาบางประเภทที่เขาทำได้ดี <laughs> อย่างวูซูที่ผมบอกนะครับเป็นกีฬาที่ใช้แข่งในเอเชียนเกมด้วยแล้วเขาก็ได้เหรียญทองแดงมาเยอะนะครับยังไปไม่ถึงเหรียญทองก็ถือว่าเขาก็มีมาตรฐานแต่ว่าพอวัดผลงานกันจริงในเอเชียนเกมหรือโอลิมปิกเกมเราก็ยังทำได้ดีแล้วก็ เราตั้งเป้าหมายไว้ค่อนข้างสูงนะครับรู้สึกว่าจะประมาณ20 25 เหรียญทองแต่ว่าผู้สื่อข่าวเขาก็มีการวิเคราะห์ว่าเราน่าจะได้15 เหรียญทองแหละก็ต้องดูว่าเราจะไหวหรือเปล่ากับ24 หรือ 25 เหรียญทองแต่จริงๆถ้าเอาได้สัก 15-16 เหรียญทองนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยก็ถือว่ายังเป็นเจ้าอาเซียน <laughs> แต่ถ้าพอแข่ง4เกมกันทีไรนะครับก็ อาจจะมีเวียดนามไล่บี้บ้างคือต้องดูในซีเกมที่จะจัดที่ประเทศไทยในครั้งต่อไปนะครับพอดูแล้วเราน่าจะจัดกีฬาที่เป็นสากลมากขึ้นอาจจะมีกีฬาประเภทพื้นบ้านบ้างแต่ว่าไม่น่าจะเยอะเพื่อที่จะได้เป็นการพัฒนาวงการกีฬาในย่านอาเซียนด้วยครับไม่ใช่ว่าแข่งกันกองกองแกงแกงอะไรอย่างนี้ก็คงจะไม่ดี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ